คือเจ้า
ฮะ
ท่ายได้ไหมท่ายได้ไหม
ทายกูน่ะทายนี่นะยืนก็ยังบ่อยู่
ใช่ อันเล่ที่เจ้ามันเป็นเบียแผ่นดินไหวบ่เพียงไอ้เนี่ยอันแล้วเบิ่งเบิ่ง
นั่งอยู่ละหยุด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 
เบิ่งสิเจ้าเบิ่ง
แผ่นดินไหวแหละนี่นะ
อันเนี่ย โอ้ยตกใจ เอาอันได้เศร้าเลยได้ใครเน่แล้ว
เปิดเทเทียนขึ้นที่ห้องบัดนี้สิเจ้าเนี่ย
แม่นบ่แม่นแผ่นดินไหวบ่แม่นเขาวิ่งกับไผกุ๊บตึกกันหมดละ
ฮะ
บ่จะเบิ่งเนี่ย
ผู้ผู้ตึกนั่นก็ได้
อันนี้ เออ
ตึกนั่นก็เป็นนี่ยังหยุดหยุดอยู่ที่ไหน
เออบ่แม่นน้ำล้นเนาะแต่แบบว่า มันไหวเนาะ มันแผ่นดินไหวแล้วมันสะเทือนลงมานะทุกคน
เพราะว่าอายุค่อยคือเป็นคือสิเป็นวินนี่นะ
อันแลอัน
แผ่นดินไหวเด้อชื่อเจ้า
อันเด้ แต่ว่ามันไข่แน่แล้วตอนนี้มันไข่แน่แล้ว
เดี๋ยวๆมาอีกแล้วเห็นบ่นี่นี่นี่
เออ
ปาด
คอยรู้ว่าคอยเป็นผู้เดียวบ่ว่า
ไว้
เออ
หยุดหยุดหยุด
ก็คงบ่ได้สักหลายเล็กเตอร์
ไข่แล้ว
โอ้บวยด้วยแผ่นดินไหวนี่เป็นตาตายขนาดนี้
อะ ใช่
เป็นเบิดนั่นแหละของเราแผ่นดินไหวเนาะ
เออฮันเด้ อันแลเป็นอีกแล้วสิเจ้า
มันก็จกแตกมันก็ได้
ใช่บ่แม่น
แม่งกระจกแตกหรือมัน
เออ เออเมืองแน่เมืองแน่สิเจ้า
จกแตกแล้วชื่อเจ้ามันทะลุมันสะเทือนเนาะ
อันเล่เมืองแน่
สายครับป่านนี้
เอามาอีกแล้วเด้นี่นะ
เสีย
เดี๋ยวมันมาอีกแล้ว
เด้แหงอีกนะ
มา มาใหม่อีกแล้วอ่ะเน่เน่เน่
เล่เมียเป็นอันนี้ที่เจ้าบ่เคยเป็นแต่เป็น
เอ๊ะ เออ
แตก
กำลังพากันพากันฮุกเครื่องฮุกคองเลยแล้วเดี๋ยวนี้เฮ้ย
โยเราอยู่บ่อยู่เราหยุดหยุดหยุดที่แหลกก็อยู่บ่แล้วแห้งถึงแห้ง
อันเล่ เอออันเด้อันเด้ เออตอนนั้นก็กล้วย
มีจับลักไป
เออ <laughs> อิ๊ว
อ๋อตอนมันลงแห้งกับท่ายได้ไม่ได้ท่าย
ปาด เกิดมาก็บ่เคยพอเคยเห็นเนาะสิเจ้า
เด็กคนในตึกที่เขาเห็นงานน่ะเขาก็ยังลงมาเบิดเนาะ
อะไร
ลงมาปุพับปุพับเลย
เกิดมาบ่เคยพอ
ไปแล้วบ่ลงมาเนาะ
เป็นจังไดเตื้อ
จับลักไว้เลยเพิ่น
ป้าจนสิวินหัว อันนี้แห้งหายก็สิเมารถอีกเด้อสุจ้ะเด้อโอ้ย
แผ่นดินไหว
บ่บ่อันที่น้ำไหลลงมาน่ะมันแม่นเพียงบ่
เอากับมันตึกมันสะเทือนนั่นเด้
มันอันนี้เด้เป็นแนวคล้ายๆคืออันนั้นในกระทั่งน้ำมันเด้
ตึกมันสะเทือนแหละอันนั้นมันเป็นสาน้ำ
เพราะว่าอยู่อันบัดตอกพวงคนจะจับเลยเอาค่อยคือวิ่งหัวได้
เด้ๆๆมาอีกแล้วนี่นี่นี่
ฮะ
ว่าเบิ่ง
ใช่
นี่นี่มันมาอีกแล้วเด้นี่
ตอนนี้เห็นได
มันเริ่มกล้วยอีกแล้วนี่
มันกล้วยแต่ว่าน้ำมันหมดแล้วตามเบิ่ง
โอ้
อืม
บ่บ่เบิดน้ำค่ะบ่เบิด เบิดมันก็ขึ้นมาใหม่น้ำอันนี้ค่ะ
บ่มัน มันเซากล้วยแล้ว
มันขึ้นบ่ทันนั่นดิ
อันนี้นี่กล้วยน้อยหนึ่ง
เด็กกล้วยอีกแล้วเริ่มกล้วยนี่
กล้วยน้อยหนึ่งพาดเจ้า
บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อเอาอีหลีแต่เกิดมา
ยังมาได้เอาอ่ะมานี่
ฉันตกใจเบิด ว่าว่าเบิ่งเบิ่งหน้าจนซีดเบิดแต่ละคนน่ะพากันฮุบเครื่องฮุบของเลยแล้วนี่
อ่ะวันนี้แจ้งข่าวนึงคนเนาะ
โอ๊ย
แจ้งข่าวยังบัดนี้
มันจะมาโดยไม่รู้ตัว
กรุงเทพมหานครเกิดแผ่นดินไหวเนาะเอาแล้วเนาะ
ว่าแม่นพินแผ่นดินไหวในใจอายได้นี่แผ่นดินไหว
เรื่องจริงคักๆ
ในกรุงเทพได้นี่ เออ
อ้าวบ่ข้อยบ่เคยเห็นจักเทื่อข้อยบ่
อ๋อ
บ่เคยเห็นข่อยก็ว่าข่อยสิเป็นวินบ่หยุดหยุดหยุด
เคยเจอจักเทื่อแบบนี้จ้ะ
คือว่าคือว่าจะเป็นบินแบบในหัวเราเองหั่นเนาะ
อยู่ เออ
เดี๋ยวถ้าถ้าอีเถอะเขากล้วยน้อยหนึ่งบ่เฮาไปยืนน่ะแห้งๆเนาะ
ถ้ามีมันบ่แห้งเนาะ
เป็นจังไดก็สุเจ้า
อือ
ตอนฮะ
คือแบบกล้วยโอ้คือแบบมันสิถล่ม
แบบรู้สึกว่านั่นมันกลัวอยู่ในนี่นะ
คือว่าสิตึกเฮาสิถล่มเองเนาะ
บ่ต่ำกว่า10นาทีแล้วได้ที่มันเป็นนะ
บ่
ข่อยรู้สึกนะ
บ่ตอนเฮาสิลุกไปแห้งแห้งเนาะ
แต่ว่ามันเป็นแห้งๆอะเนาะ
อือ
เพราะว่าเขาเปิดน้ำล้นทำดิ
อ่าที่เจ้าน่ะเห็นอยู่ว่าเขาเปิดน้ำรถ
อะไรเขาเปิดน้ำเปิดกระดอแท่ว่าล้นเอาก้าก้าว่านั่นบ่
ทางนี้หล่น ทางนี้น้ำสิหล่นอ้าจิจ้า.